สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เราทุกคนจำเป็นต้องเว้นระยะห่างทางสังคม โรงเรียนจึงมีข้อกำหนดให้ทุกท่านปฏิบัติในการเข้าสอบ เพื่อศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สี่ ดังนี้ จากแผนที่ของโรงเรียนเมื่อมาถึงยังโรงเรียน ให้ผู้ปกครองจอดส่งนักเรียนบริเวณด้านหน้าโรงเรียน ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อย เข้าตรวจวัดอุณหภูมิที่จุดคัดกรองบริเวณประตูสองเท่านั้น ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าภายในโรงเรียนโดยเด็ดขาด เมื่อนักเรียนผ่านจุดคัดกรองเรียบร้อย สามารถตรวจสอบรายชื่อและห้องสอบได้ที่บอร์ดบริเวณด้านหน้าห้องวิชาการ พักผ่อนตามอัธยาศัย หรือจะขึ้นไปรอที่ห้องสอบเลยก็ได้ โดยห้องสอบถูกจัดไว้ที่อาคารห้าเพียงอาคารเดียว โดยแบ่งช่องทางการขึ้นอาคารไว้ดังนี้ นักเรียนที่สอบห้อง ห้าสองสี่ ห้าสามสาม ห้าสามสี่ ห้าสี่สอง ห้าสี่สาม และ ห้าสี่สี่ ให้ใช้บันไดทางขึ้นที่หนึ่ง นักเรียนที่สอบห้อง ห้าสองห้า ห้าสองหก ห้าสามห้า ห้าสามหก ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด ห้าสี่ห้า ห้าสี่หก และ ห้าสี่เจ็ด ให้ใช้บันไดทางขึ้นที่สอง สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมมาใช้ในวันสอบ หนึ่ง อุปกรณ์การสอบ ได้แก่ดินสอ สองบี ปากกา ยางลบ อนุญาตให้นำเครื่องมือสื่อสารเข้าห้องสอบได้ แต่ต้องปิดเครื่อง สอง บัตรเข้าห้องสอบ บัตรประชาชน บัตรนักเรียน หรือบัตรที่ทางหน่วยงานราชการออกให้ สาม เอกสารหลักฐานที่ต้องนำมา ได้แก่ รูปถ่ายชุดนักเรียนหน้าตรงขนาด หนึ่ง นิ้วจำนวน สอง รูป สำเนาระเบียบแสดงผลการเรียน ปพหนึ่ง ของนักเรียน หนึ่ง ชุด สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน หนึ่ง ชุด สำเนาทะเบียนบ้านของบิดา หนึ่ง ชุด สำเนาทะเบียนบ้านของมารดา หนึ่ง ชุด สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ปกครอง หนึ่ง ชุด การจัดส่งเอกสารหลักฐานผู้สมัครนำมาส่งวันสอบคัดเลือก ผู้สมัครต้องตรวจสอบและรับรองความถูกต้องของหลักฐานให้เรียบร้อย หากทางโรงเรียนตรวจพบว่าเอกสารหลักฐานที่ได้รับไม่ตรงหรือเป็นเท็จ จะงดการประกาศผลสอบ ให้ถือเป็นโมฆะ มีความผิดทางกฎหมาย กำหนดการสอบ ช่วงที่หนึ่ง วิชาภาษาไทยและวิชาคณิตศาสตร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบนาฬิกา ช่วงที่สอง วิชาวิทยาศาสตร์และสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงที่สาม วิชาภาษาอังกฤษ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ไม่อนุญาตให้นักเรียนที่มาสายเกิน สามสิบ นาทีเข้าห้องสอบ โรงเรียนจะอนุญาตให้นักเรียนออกจากห้องสอบ เวลา สิบสองนาฬิกา ให้ผู้ปกครองเตรียมความพร้อมรับนักเรียนบริเวณด้านหน้าโรงเรียนครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะปฏิบัติตนได้ถูกต้อง และผ่านพ้นสถานการณ์การแพร่ระบาดครั้งนี้ไปได้ด้วยดี สวัสดีครับ